เพลงวงกลมเดี๋ยวยัง วงกลมครับ
ได้16
ฟังไหมฟังไหม
ครูฟาริดาเคยร้องให้ฟัง
สองพายอา ดีนะสองพายอาเส้นรอบวงกลม พื้นที่น่าชมพายอากำลังสองเส้นผ่านศูนย์กลางเราฝึกช่ำชองไม่ต้องทดลองสองอาพอดี สองพายอาเส้นรอบวงกลม พื้นที่น่าชมพายอากำลังสองเส้นผ่านศูนย์กลาง ไม่ต้องทดลองสองอาพอดี ไม่แน่เลยครับ พื้นที่พายอากำลังสองไม่งง